ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ยังต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากจีนกับฟิลิปปินส์เปิดศึกวิวาทะเหนือพื้นที่พิพาทบริเวณนี้ขณะที่จีนก็ได้เบ่งกล้ามแสดงแสนยานุภาพทางการทหารหลังจากสหรัฐและฟิลิปปินส์ได้จัดการซ้อมรบเพื่อข่มขวัญจีนครับ เรือพิฆาตของกองบัญชาการยุทธบริเวณกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเข้าร่วมการซ้อมรบร่วมป้องกันภัยทางอากาศในทะเลจีนใต้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลในการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเคลื่อนไหวของศัตรูในทุกรูปแบบ โดยการฝึกซ้อมทางทะเลของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากสหรัฐและฟิลิปปินส์จัดการซ้อมรบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กำลังพลของสหรัฐและฟิลิปปินส์ได้จัดการซ้อมรบที่เมืองลาวักของฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ตอนใต้ของไต้หวันประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับสหรัฐและฟิลิปปินส์ได้ฝึกซ้อมโจมตีเรือรบที่ปลดประจำการกลางทะเลท่ามกลางความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ที่ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกระลอก ด้านหน่วยยามชายฝั่งฟิลิปปินส์ได้เผยภาพกำลังพลดำน้ำเก็บซากปะการังตามแนวสันดอนซาบีนาหรือสันดอนเอสโกดาในหมู่เกาะสแปรตลีย์ หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจพบซากปะการังถูกทำลายและนำไปทิ้งเกลื่อนในพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็นำไปสู่ข้อกล่าวหาว่าจีนกำลังสร้างเกาะเทียมขึ้นบริเวณแนวสันดอนซาบีนา ความพยายามของฟิลิปปินส์เป็นการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่บริเวณนี้หลังจากจีนเดินหน้าพัฒนาสิ่งปลูกสร้างทางการทหารมาโดยตลอดครับขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาและโจมตีฟิลิปปินส์ที่แพร่กระจายข่าวปลอมเพื่อใส่ร้ายป้ายสีจีน
俄罗斯总统普京将于五月十六日至十七日对华进行开，菲方对中方的指责毫无根据，纯属造谣。近一个时期，菲方多次散布谣言，蓄意抹黑中方，试图误导国际社会，这种行径是徒劳的。我们敦促菲方停止发表不负责任的言论，直面事实，尽快回到通过谈判协商妥处涉海分歧的正轨。
จุดศูนย์กลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ก็คือการชิงดินแดนสันดอนสกาโบโรและสันดอนโทมัสที่สองในภาพนี้นะครับพื้นที่ทั้งสองจุดตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลหรืออังคลอส โดยอนุสัญญาฉบับนี้กำหนดให้รัฐชายฝั่งแสวงหาประโยชน์และจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติได้ไม่เกิน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรจากพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง แต่ปัญหาก็คือจีนอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ถึงร้อยละเก้าสิบตามแนวเส้นประเก้าเส้นจนไปทับซ้อนกับพื้นที่ของฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียและเวียดนามครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก ตอนนั้นศาลอนุญาโตตุลาการที่กรุงเฮกของเนเธอร์แลนด์ได้วินิจฉัยให้การอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนไม่มีผลทางกฎหมายนะครับแต่ท้ายที่สุดจีนก็ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลอนุญาโตตุลาการแล้วก็ส่งเรือหน่วยยามชายฝั่งหลายร้อยลำเข้ามาลาดตระเวนตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับสำหรับแนวสันดอนซาบีนาตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์และมักจะถูกใช้เป็นสถานที่เติมเสบียงให้ทหารที่ประจำการอยู่ในสันดอนโทมัสที่สองเนื่องจากมีระยะทางไม่ไกลกันมากนักครับ สัญญาณความตึงเครียดระหว่างจีนฟิลิปปินส์และสหรัฐพุ่งสูงขึ้นมานะครับหลังจากสหรัฐเตรียมที่จะส่งกำลังพลมาประจำการในเมืองซานตาอานา เมืองซานตาอานาเป็นเมืองขนาดเล็กตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของเกาะลูซอนถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อสหรัฐอย่างมากครับข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ฉบับใหม่หรือเอ็ดกา กำหนดให้ซานตาอานาเป็นหนึ่งในเก้าจุดประจำการกำลังพลอเมริกันนะครับ โดยการยกระดับความร่วมมือทางการทหารของสองประเทศเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเปิดทางให้สหรัฐสามารถสับเปลี่ยนกำลังพลในฐานทัพสี่แห่ง ในฟิลิปปินส์ได้ครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทั้งสองประเทศก็เคยมีข้อตกลงความร่วมมือเดิมที่ทำไว้เมื่อปี สองพันสิบสี่ อนุญาตให้กำลังพลอเมริกันเข้ามาประจำการหมุนเวียนในฐานทัพฟิลิปปินส์ห้าแห่งเพราะฉะนั้นเมื่อปรับปรุงใหม่ก็จะสามารถเข้าถึงได้ทั้งหมดเก้าแห่งนะครับ การผนึกกำลังทางทหารของสหรัฐกับฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เปิดทางไปสู่การกลับมาประจำการกำลังพลอเมริกันในฟิลิปปินส์อีกครั้งหลังจากสหรัฐได้ถอนกำลังพลออกจากฐานทัพอากาศและฐานทัพเรือขนาดใหญ่สองแห่งในฟิลิปปินส์เมื่อช่วงสิ้นสุดสงครามเย็นครับ